วันนี้ผมมีเกมใหม่มานำเสนอ วันนี้ทุกคนต้องจำได้แน่ <laughs> ไปดูกัน เหลือเวลาเนี่ย ไม่เล่นหรอก เดี๋ยวไปดูกันไป ออก นี่ Friday Night Funkin' มา ดาวน์โหลดมาเมื่อเช้า เหมือนกัน เหมือนกัน อุ้ย เสียงดัง โอ้ย เสียงดัง อันเนี้ย อันนี้เป็นในโทรศัพท์นะ เสียงดังว่ะ <laughs> เออ ลืมเลือกระดับความยากนี่นะ เออ ไว้ไหนดี อ๋อ เอาไว้ตรงกลางอะ
Left, right, left, right.
ซ้าย ขวา
That's how you do it.
Up down ขึ้น ลง ปิ๊โป๊ปิ๊โป๊
That's how you do it. Left, up, down, right. Down, down, up.
Down, down, right. เสียงอะไรวะ อันนี้มีข้อเสียอยู่ ถ้ากดไม่โดนก็คือแต้มจะลดนะ เสียงอะไรวะ มาหนึ่ง ไม่มีนะ อ่ะ คราวนี้มันเป็นวิคุณพ่อ เอาฮานะทุกคน อี อุ้ย แหลก ตา อันนี้ข้อเสียคือ ถ้าไม่กดก็ถือว่าลดเด้อ อ่ะ เดี๋ยวออน เห็นไหม ชูสองนิ้วแทนที่เพนะ เฮ้ย ดาดา ดาดีโด เฮ้ย ดาดู โอเคบอยเฟนไปละ อาดาดู อุ้ย อุ้ยกับบุคคลไม่โดน มาดีดอ ตอนละเพลงแล้วกันเกียร์ เพื่อนแค่มาอวด ถ้าใครอยากให้ทำต่อก็บอกได้ ในคอมเมนต์นะ ระดับ hard ไปเลย ไม่ได้ชูสองนิ้วอ่ะ ขามเรียบร้อย เพลงนี้น่าจะยาก เมื่อเช้าแพ้พอดีตอนชนะ อุ้ย แม่วิอยาก อุ้ย ต้องเล็งให้แม่นกว่านี้ น่าจะฝึกใน Funky Friday ใน Roblox มากกว่า <laughs> คนดูด้วยคิดในใจว่าเอ้ยเด็ดดูสบายใจ ไม่ต้องกด ดีดาดีดาดีดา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  วีดอทอ๋อจบละ ท่านี้ชอบแพ้อะอย่างนั้นก็คะแนนสกอร์มาเยอะ ก็ค่อยไม่ค่อยแพ้ ไอ้บ้า ค้าง ที่จริงมีเพลงหนึ่งแต่เขายังไม่ได้เอาเข้ามาเป็นไรอ่ะเพลงมาละ เฮ้ยไม่ใช่ยังมีแค่สองเพลงนะ อันนี้ก็ช่วงนี้ยังเร็ววิเผื่อกด อุ้ยเร็วเกิน จำจังหวะไม่ได้ <laughs> ตายอ่ะเอาไงดีอ่ะ อ้าวค้าง เอาตรงกลาง มันจังหวะเหลือไปหน่อย ตาน่าเสียงแดงสีแดงเลยอะ โอ้โห อุ้ย ไม่น่าเลือกหาเลย ของจริงจังก็ต้องเป็นงี้แหละ โอ้ท่อนนี้นานมาก ท้อใจ ท้อใจ ในฟรีเพย์นะ นี่มีเพลง โอ้ย นี่มีเพลงในตำนานด้วย นี่มอนเตอร์ เจ้าหัวเลมอน ฟังเพลงนะ แนวโคตรหลอนเลย เอา easy นะ โอ้ยภาษาจะ เออนะ normal ผ่าน hard ไม่ผ่านอะ เออ นั่นแหละ โอ้โห โคตรช้ามาก ไม่ทันใจอะ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวโหลด mod Tank Man มาเล่น ตัวปอด เอ้ย ตัวโปรด โอ้โคตรช้าเลยสบายใจ โห โอ้ยทำไมกดปุ่มไม่โดนนะ จังหวะมันช้าไปอ่ะ เออจบละ อาที่จะตาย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  อุ้ยเผลอพลาด โอ้ยแค่นั้นก็ยากพอนะ เดี๋ยวถ้าใครอยากจะให้เล่นต่อใช่ไหม มา เดี๋ยวคอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคน เฮ้ย ตกใจ เออสำหรับคลิปแค่นี้ก็พอก่อนนะทุกคน ถ้าใครจะให้เล่นอีกก็บอกได้ คอมเมนต์มาเลยด่วนเลย